อืมวิ่งกันใหญ่เลย วิ่งกันใหญ่เลย <laughs> ดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของโรงเรียนฉบับกระเป๋านั่นเอง <laughs> เราไปลองเล่นกันเลยก็แล้วกันนะ เปิดแบบใบๆชวับ อืม เอาเป็นโรงเรียนอะไรดีนะ เราจะเป็นผอ.ชินนั่นเอง นี่คือผอ.ชิน <laughs> โรงเรียนมันจะต้องไฮเทคหน่อยนะ เนื่องจากแบบว่าชินอยู่บนดวงจันทร์ใช่ไหม ดวงจันทร์ไม่ใช่สวรรค์ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่น Heaven เราจะอยู่ตรงฮิวเวอรี่ทาวน์แล้วกันนะ แบบฮิวฮิวอย่างเงี้ย อาจจะแบบดีต่อใจทุกคนก็ได้นะคะ อืม โรงเรียนมัธยมปลาย อืม ต่ายม่วงแล้วกันนะคะ <laughs> ต่ายง่วง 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 เรียนแล้วก็จะง่วงไปด้วยอะไรเงี้ย
One eternity later.
สวัสดีค่ะ เอ่อ ดิฉันเป็นผู้ช่วยนะคะ เป็นผู้ช่วยของ เอ่อ ผอ.ชินนั่นเอง วันนี้เราจะมาสอนงานให้คุณนะคะ ว่ามัธยมปลายต่ายง่วงเนี่ย เป็นอะไรที่เพิ่งจะเปิดเป็นปีแรกนะคะ ดังนั้นตอนนี้คุณพวกเราก็จะต้องเป็นผู้นำในการเป็นโรงเรียนผู้นำในไม่ช้านี้ เราจะต้องทำให้ได้นะคะ นี่ก็ใกล้จะถึงเวลาเปิดพิธีการ เอ่อ รับนักเรียนใหม่เข้ามาแล้วนะ ดังนั้นก็ อืม มินาโกะ อ้าว มาเรียนกับมินาโกะนะ ได้เงินเก้าร้อยด้วยอะได้นักเรียนสองคนแล้ว ที่มาเรียนที่มัธยมปลายต่ายง่วงของเรานั่นเอง <laughs> ชินจะเป็นผอ.ที่ดูแลเด็กๆเองนะจ๊ะ สิ่งก่อสร้างต่างๆก็สามารถเลือกที่วิธีเล่นและเพื่อศึกษาดูเบื้องต้นได้เลยนะจ๊ะ อืม ถ้าจากนั้นเราก็ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า ว้าว โอ้โห ภูมิภาค นี่คือภูมิภาคของเมืองนี้นะคะ เมือง เอ่อ ภูมิภาคมัน หืม หืม นั่นนี่ เดี๋ยวนะ <laughs> มี มี มีน้อน มีน้อนจระเข้อยู่แถวนี้ได้ยังไงเนี่ย น้องเฮ่คะ โอ้ มีไก่ด้วยอ่ะ โอ้ย น่าจะธรรมชาติน่าดูนะ โอ้ย ชื่นชอบนะแบบนี้ ดูแบบเข้าถึงแบบ เข้าถึงน้องเฮ่ น้องจระเข้ น้องคอคไดก็มินิของเราได้ดีนั่นเอง <laughs> นี่ก็คืออาจารย์ผู้สอนนะคะ อาจารย์ผู้สอนชื่อมุราอิชิ ฮิเดฟุรุ ฟุยุ ฮิเดฟุยุ ชื่อเพราะจังเลยอาจารย์คะ อาจารย์เก่งคณิตศาสตร์ เก่งอังกฤษ แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์เก่งมากที่สุดก็น่าจะเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ แต่ว่าอาจารย์ไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นเลย และนักเรียนของพวกเราล่ะ เก่งภาษาญี่ปุ่นมากเลยค่ะ เออเราอยากให้น้องๆลองจดโน้ตดูสักหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่ม เออมันอาจจะเป็นคลาสเรียนพิเศษสำหรับห้องหนึ่งปีหนึ่งเนาะ เออ ลองดูไหมก็น่าสนใจนะคะ อ่ะลองเริ่ม อาจารย์สอนได้ประทับใจมากเลย หนูนี่แบบเข้าใจอย่างนี้นี่เองเลยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะ ว้าว มีวิดีทัศน์ด้วยโรงเรียนนี้หรูนะเออ ไม่ใช่เล่นๆนะเรา แต่แค่ไม่มีสถานที่ออกกำลังกาย เพราะว่าดูจากภูมิภาคแล้วก็กล้ามขาน่าจะขึ้นกันน่าดู <laughs> ไก่เติบโต speed point ใช้หนึ่งคน ก็คือให้น้องๆเขามาเลี้ยงได้ใช่ไหมคะ ก็ดีเนาะ เลี้ยงจระเข้ได้ไหมอ่ะ สร้างทาง อ๋อ นี่ไงคะ สร้างได้ อันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่ ต้นปาล์ม อืม เราเราสร้าง อ่ะฮะ จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นก็ จากสวนด้านนี้ลากยาวไป จนขึ้น เอ้ย จนขึ้นตรงนี้ เพื่อที่จะไปหาน้อง เอ้ย ไม่ดิ อ้าว เราอยากให้เด็กๆไปหาน้องคอโคไดผู้น่ารักของเรา <laughs> ไปเลี้ยงน้องเขาหน่อยอ่ะ อย่าน้องตายอ่ะ อ่ะ เอ่อ ขอ เมื่อกี้เราเอาต้นไม้น้องออกอ่ะ น้องน่าจะชอบต้นไม้ อ่า อ๋อ เออ เออ ไว้ตรงนี้ไม่ได้ เออ ไม่เป็นไรมั้ง ต้นไม้ก็เยอะแล้วอ่ะเราอ่ะ อ้าว หนังสือพิมพ์โรงเรียนออกนะคะ หากคุณยังไม่รู้ว่าตอนนี้เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้ว แล้วก็ให้ดูต้นซากุระนะคะ ที่เบ่งบานนั่นก็คือวิธีการดูนั่นเองนะคะ โรงเรียนหลายๆที่นี่ตอนนี้ก็จัดพิธีการเข้ารับการศึกษานั่นเองเนาะ ปีนี้โรงเรียนของกระต่ายง่วงก็ได้ถูกเปิดขึ้นเหมือนกันนั่นเอง <laughs> รับเด็กใหม่อยู่นะจ๊ะ เราเราสร้างสนามกีฬา เออ ลู่วิ่ง ห้องพยาบาล แล้วก็มีที่ดื่มน้ำ เออ สิ่งที่ควรจะมีนะคะ ก็ให้เด็กๆเล่น น่าจะดีนะคะ ห้าพันเลยเหรอ แพงไปไหมเนี่ย เออ สิ่งที่สำคัญนะคะ ความปลอดภัยนะคะ ก็ห้องพยาบาลอยู่ไกลหน่อยก็ดีเนาะ แบบจะได้ไม่แบบ แต่ก็อยู่ระหว่าง ตรงทางเข้าดีไหม แบบเดินทะลุปุ๊บปุ๊บหามใครมาอะไรเงี้ย ก็มาอยู่แถวๆนี้ก็ได้อะ สถานที่ไม่เหมาะสม อ๋อ พื้นราบตรงนี้แต่งไม่ได้เลยเหรอ ว้า แย่จัง อ๋อ กดปุ่มติดตามเพื่อแบบดูนอนๆได้นะคะ ว่าน้องเขาทำอะไร มีไข่ด้วย เก็บไข่ให้หนูหน่อย ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตของแปลงไก่เรียบร้อยแล้ว เงินจากการขายจะเอาไปยังทุนของโรงเรียน ก็คือขายของก็จะได้เงินมาเสริม เอ่อ เกี่ยวกับกิจการด้วยเนาะ เกี่ยวกับการโรงเรียน ผอ.ชินมีความสุขกับการเลี้ยงไก่เลี้ยงฟาร์มอะไรพวกนี้มากเลยนะ จริงๆชินชอบนะ ฮะ อะไรอ่ะ มีนักเรียนย้ายเข้ามาใหม่ เรียนเลยนะ <laughs> เรียนเลยนะจ๊ะ น้องโมโมยาม่าโมโมโกะมาจากซารารี่แมนแอลเป็นนิสัยกระตือรือร้นนะคะ ตื่นเต้นสุดๆไปเลยอ่ะ เมื่อวานนอนไม่หลับเลยล่ะ มีนักเรียนย้ายเข้ามาใหม่ที่โรงเรียนเราแล้ว ชื่อเสียงของเราคงดีไม่ใช่น้อยเลยสินะ อดใจรอดูว่าจะมีอีกกี่คนมาไม่ไหวแล้วล่ะ อืม ว่าแต่นี่อะไรอ่ะลูก เดี๋ยวเพิ่งจะพูดว่าจระเข้ให้อะไร ให้อะไรอ่ะ หนู หนูให้อะไรมาลูก นี่คืออะไรหรอ เก็บอะไรมา เลี้ยงจระเข้แล้วได้อะไรมาหรอ บอกฉันหน่อย อะไรอ่ะ ก้อนอะไรอ่ะ หนู หนูโคตรหนูเอาอะไรออกมา คือไก่ให้ไข่อ่ะ เออ เข้าใจนะ แต่จระเข้ให้อะไรอ่ะ โรงเรียนต่างๆได้เริ่มรับนักเรียนที่ย้ายเข้ามาแล้ว ซึ่งนั่นก็รวมถึงมัธยมปลายต่ายง่วงของเรานั่นเอง ในการสัมภาษณ์พิเศษของโมโมยาม่าโมโมโกะ เขาได้กล่าวไว้ว่า ตอนที่เปิดดูแผ่นใบปลิว ก็ได้ไปคุยกับผู้ปกครองแล้วก็สรุปว่ามันเป็นความคิดที่ดีที่จะย้ายมาโรงเรียนที่ก่อตั้งใหม่ ก็คือแบบของใหม่อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นการสอนที่ดี อาจารย์ก็ได้คุณภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมว่าแต่อาจารย์คะ อาจารย์มาผ่อนคลายในห้องนี้นะนะอาจารย์ อ่า ตายแล้ว เล่นของพวกนี้ต้องมีน้ำให้กินนะคะ ไม่ได้นะคุณเธอ ไม่ได้เลย อ่า เดี๋ยวคอแห้ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยชินอยากกลับด้านมันมากเลยอะกลับด้านได้ไหมอะเปลี่ยนด้านให้เราหน่อยได้ไหมอะคือแบบรั้วรั้วมันรั้วมันขัดลูกตาฉันอะมันเปลี่ยนไม่ได้อะอ๋อ นี่เขาได้เพื่อนใหม่กันแล้วนะคะ เมื่อกี้เขาขึ้น เอ๊ะเขาคุยเรื่องวิทยาศาสตร์กันด้วยแหละ นี่มิตรภาพ บ้าน อันนี้น่าจะโกอะไรอะ <laughs> โฆษณาหรือเปล่านะคะ น่าจะโฆษณานะคะ โอ้เดี๋ยวนะ เอ่อ น้องมินาโกะเนี่ย เขาเรียนกลางๆเนอะ แต่ว่าน้องโมโมโกะนี่คือแบบภาษาญี่ปุ่นกับ เอ่อ สังคมนี่คือเขาสูงมากเลยนะคะเนี่ย เป็นคนที่เรียนเก่งนะเนี่ยดูจากสภาพ แต่ว่าน้องเรียนคณิตไม่เก่ง เพราะฉะนั้น เอ่อ เรามาเพิ่มสังคมให้น้องเพิ่มอีกแล้วแล้วกันเนาะ ให้น้องไปสุดในด้านหนึ่งเลยก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกี้จะเพิ่มแต้มคณิตแต่คณิตไม่ไหวนะคะ เพิ่มวิทยาศาสตร์เหรอ คนอื่น อ่ะโอเค เพิ่มวิทยาศาสตร์ให้ทั้งห้องเลยแล้วกันนะคะ ยากจัง โอ้ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเพิ่มให้อาจารย์เขาเก่งขึ้น แล้วน้องๆก็จะได้เรียนดีขึ้นนะ อ่ะนี่ไงมูสามร้อยเลยเหรอ จระเข้ได้อะไรอ๋อ เนี่ย แปลงจระเข้ มันคืออะไรคะ บอกชินได้ไหมเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย เอ่อ ทดสอบเหรอคะ อ๋อ ถ้าทดสอบก็จะมีค่าเสีย เสียค่ารายได้อะไรอย่างเงี้ย รายเดือนเพิ่มขึ้นเนาะ แต่ว่าการศึกษานะ เลเวลนั้นก็จะแชร์ทั้งโรงเรียนด้วย ก็คือปรับให้น้องเขาเก่งขึ้นอะไรเงี้ย เอ่อ เราเน้นไปที่คณิตศาสตร์ไหม เพราะวิธีใช้ยางลบ แหม มันน่าสะใจมากเลยอะ ในวิธีใช้ยางลบไหนต้องสอนกันด้วยเหรอเนี่ย วิธีใช้ยางลบเนี่ยค่ะ มันต้องสอนกันด้วยใช่ไหมสาคานุญาตเธอใช้ยางลบไม่เป็นเหรอ มินาโกะก็ได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ให้มินาโกะลองแล้วกันนะคะ ไหวไหมลูก วิธีใช้ยางลบอะยากจังเหรอลูก โอเคผ่านนะคะ โอ้โห คุณได้ผ่านการทดสอบวิธีใช้ยางลบแล้ว วิธีใช้ยางลบแล้ว มัธยมปลายไต่ง่วง ได้ผ่านการทดสอบเมื่อเร็วๆนี้ มีผลทำให้เลเวลการศึกษาและเกรดของนักเรียนเพิ่มขึ้น ซึ่งนั่นก็ทำให้ค่าเล่าเรียนเพิ่มขึ้นไปตามกัน อืม แต่เราผู้ปกครองเองต่างก็บอกว่าพวกเขายินดีที่จะจ่ายเงินเพิ่ม หากนั่นทำให้ลูกๆพวกเขาได้การเรียนการสอนที่ดีขึ้น อืม ก็อารมณ์เหมือนแบบว่าถ้าสอนดี ผู้ปกครองเขาก็สนับสนุนเราเนาะ สนับสนุนโรงเรียนให้สอนลูกเขาได้การศึกษาเพิ่มขึ้นเนาะ แหมสอนออกมาแล้วลูกเรียนดีขึ้นก็ดีแล้วนี่คะ มีความรู้ติดตัวเนาะ แต่ว่าวิธีเอายังลบอะนะ อืม ชินว่าเราจ้างอาจารย์ที่ดีๆมาเลยก็ดีเหมือนกันนะคะ แบบว่าเราจะได้ไม่ต้องอัพค่าอาจารย์ด้วยอะ แต่ไหนดูซิ เมื่อกี้รู้สึกว่าได้คนแบบประเภทกลางๆก็ดีเหมือนกันอะ พันห้าเนี่ย แต่ได้เลเวลสอง ตู้เอากลางๆราคาถูกหน่อย แล้วเราก็มาเพิ่มเขาน่าจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเผื่อแบบอนาคตเราใช้เงินเพิ่มไปกับอะไรเนาะ งั้นเราจ้างแบบระดับกลางนะคะ โอเค ให้อังกฤษกับคณิตศาสตร์ให้อาจารย์มูราอิชิเขาสอนไปเนาะ ส่วนอาจารย์ชิบะก็สอนภาษา ภาษาญี่ปุ่นกับพวกวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมกับภาษา เออไม่ใช่สิประวัติศาสตร์สังคมอะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะ แย่จริงๆเลยนะ คงต้องบอกลากันตรงนี้แล้ว ไว้มีโอกาสจะกลับมาเยี่ยมนะ ฝากบอกลานักเรียนแทนด้วยนะ แล้วดูเขาพูดสิ อาจารย์อายุขนาดนั้นอาจารย์ก็กินเงินบำนาญบำเหน็จละกันนะคะอาจารย์ <laughs> อีเวนต์หน้าร้อนแล้ว ใกล้ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วสิ ไม่ใช่ใกล้ถึง จะเริ่มในอีกไม่นานนี้ ลองมาดูกันว่าฤดูใบไม้มีอะไรใหม่ๆในฤดูใบไม้ร่วงกันเถอะ ฤดูใบไม้ร่วงแล้วเหรอ เอ๊ะ วิจัยอะไรได้บ้าง วิจัยอะไรไม่ได้เลย วิจัยเตาเผาไม่ได้ เศร้า โทษที อ้าว เขานัดกันมาเหรอเนี่ย น่ารักจัง เอ ของอำนวย อืม เลี้ยงกระต่ายเพิ่มอีกตัวดีไหมคะ แบบเด็กผู้หญิงน่าจะชอบกระต่ายเนาะ อืม หนังสือพิมพ์ของโรงเรียนเล่มใหม่ออกอีกแล้ว เทอมหนึ่งใกล้จะจบลงแล้ว การสอบที่กำลังมาถึงอีกสองอาทิตย์ข้างหน้า จะต้องเป็นตัวชี้วัดว่านักเรียนของเราทำดีได้แค่ไหน การสอบนั้นจะแบ่งออกเป็นห้าวิชา ห้าวิชาเลยนะ อืม แล้วก็ถูกนำไปเทียบกับโรงเรียนอื่นทั่วประเทศนะจ๊ะ ถ้า แล้วก็พอโรงเรียนเรามีชื่อเสียงหรือทำผลงานได้ดีก็จะดึงดูดนักเรียนเข้ามาและได้รับเงินโบนัสอีกด้วย โอเค สองอาทิตย์นี้เราจะต้องติวเด็กๆกันแล้วล่ะ อ้าว แล้ว แล้วเพิ่งเข้ามาเรียนตอนนี้แล้วเขาสอบกันจะไหวเหรอคะ เอดาชิมะเฮชิจินะครับ เด็กผู้ชาย น้อง น้องสาขาจะได้มีเพื่อนเป็นผู้ชายแล้ว โอ้โห เรียนแพทย์ ไม่ใช่สิบ้านเขาเป็นแพทย์นะคะ รบกวนด้วยนะจ๊ะ ปีนี้ก็รบกวนน้องเหมือนกันนะจ๊ะ เฮชิจิจ๋า เรียกน้องเฮจิได้ไหมอะ <laughs> แบบตัดชีออกอะไรเงี้ย อืม ได้รับบัตรเชิญจาก เจ้าภาพแข่งเรียงความเหรอคะ หนูไม่เก่งแค่คณิตเนาะ ได้แหละ ญี่ปุ่นกับสังคมหนูเก่ง งั้นก็ให้หนูเข้าเรียงความเลยแล้วกันนะ จ้า สู้ๆนะลูก บ๊ายบาย แล้วกลับมาหากันนะ จำนวนนักเรียนปีหนึ่งได้เพิ่มขึ้นแล้ว เราได้รับอนุญาตให้สร้างห้องเรียนเพิ่มแล้ว โปรดจำไว้ว่าไม่สามารถมีนักเรียนย้ายเพิ่มเข้ามาได้หากมีห้องเรียนไม่พอสำหรับพวกเขานั่นเอง ก็ควรจะสร้างเพิ่มนะคะ ก็ เอ่อ เมื่อกี้เขาเพิ่งจะสอบเสร็จกันงั้นอย่าเพิ่งสร้าง รอเข้าเทอมสองแล้ว เดี๋ยวชินสร้างห้องเพิ่มให้ผลสอบทั่วประเทศออกแล้ว กรณีที่นักเรียนที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนจะถูกวัดผลตามความสามารถตัวเอง โอ้โห คณิตศาสตร์เราต่ำมากเลยนะคะทุกคน แต่สังคมเรานี่แบบทะลุพุ่งพลาดมากเลยค่ะ สงสัยเป็นคนเข้าสังคมเก่ง จริงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่และอันดับหนึ่งเลยนะคะ โมโมโกะนี่เรียนเก่งมากเลยนะคะ เอาจริงๆ ส่วนน้องเฮชิเขาเพิ่งเข้ามาก็สอบได้ตั้งร้อยสามสิบพอยต์นี่ก็เก่งมากเลยนะ ภาษาญี่ปุ่นเต็ม อ่ะ โมโมโกะเอาที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะ คณิตศาสตร์ โอ้ คณิตศาสตร์เรา อือหือ น้องสาขานี่ทะลุ ทะลุเป้า ทะลุเป้าของอาจารย์อื่นนะคะเนี่ย อังกฤษก็กลางๆนะคะ เรียกว่ากลางไม่ได้ก็อยู่ในระดับล่างอะนะ ถ้าวัดจากหนึ่งในสามอะไรเงี้ย อืม สังคม แปดสิบ โอ้โห เข้าสังคมเก่งกันมาก เรียกว่าเรียนประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเก่งกันทุกคนเลยนะคะ ไม่ใช่เข้าสังคมอย่างเดียว คะแนนเฉลี่ยของโรงเรียนก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน ส่วนระดับของโรงเรียนก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง คะแนน โอ้ จาก สองร้อย โรงเรียนก็ถือว่าก็ขึ้นมาเยอะอยู่นะ อยากรู้จริงๆว่ารอบหน้าจะทำได้ดีแค่ไหน สู้ๆนะจ๊ะ ได้เงินโบนัส หนึ่งพันเก้าร้อย ดูซิ เราไปสร้างอะไรได้อีกนะ มีการวิจัยเพิ่มไหมอ่ะ อยากให้น้องๆเขาได้อะไรใหม่ๆเนาะ เมื่อกี้พิเศษอะไรใหม่เหรอคะ ห้องเรียนเนาะ เราเข้าเทอมสอง เทอมสองเมื่อไหร่เราค่อยว่ากันนะ bye bye ปีนี้ก็ bye bye นะจ๊ะ อ่าฮะ สถานะสิ่งที่ใช้ไปนะ สอบผ่านไปแล้ววันหยุดฤดูร้อน เย้ เทอมหนึ่งได้จบลงแล้ว ถึงวันหยุดฤดูหน้าร้อนแล้วนั่นเอง เยี่ยมมาก คนผ่านปีหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะกลับมาโรงเรียน ก็คือนักเรียนมาเป็นนักเรียนปีสองหลังจากที่หยุดหน้าร้อนจบลง พวกเขามีประสิทธิภาพมากขึ้นในช่วง สอง เอ่อ ปีสองนั่นเองนะคะ หนังสือพิมพ์ก็ได้กล่าวว่า ถึงแม้ว่าก่อตั้งมาเพียงหนึ่งปี แต่มัธยมปลายต่ายง่วงนี้ก็มีนักเรียนที่ทำคะแนนได้ถึง สองร้อย คะแนนในการสอบระดับประเทศมาแล้ว ข้อสอบถูกออกโดยอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศเลยนะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับมัธยมปลายต่ายง่วงของเรานั่นเอง อืม เย้ ได้จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น ก็คือนักเรียนที่อยากสมัครในท้องถิ่นเพิ่มขึ้นสี่นะคะ แล้วก็ พวกแบบสายศิลป์หรือว่าทางกายแล้วก็การศึกษาก็จะเพิ่มขึ้นด้วย โอ้แล้วดูนี่ค่าเล่าเรียน <laughs> เห็นเงินที่ลดไปแล้วนี่มันสะเทือนใจสะเทือนใจจริงๆเลย เริ่มเทอมสองแล้ว โอเค เริ่มเทอมสองแล้ว ก็ เราพักกันไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะทุกคนคะ ก็หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันเนาะ เอ๊ะเด็กหายไปคนหนึ่งเฮ้ <laughs> ก็ เรามาค่อยมาต่อกัน part สองดีกว่าเนาะ กับเทอมสองของนันนอน อันนี้ก็บ๊ายบายจ้า น้องโมโมโกะเขากลับมาพอดี <laughs> เยี่ยมเลย ได้เงินตามที่สัญญาด้วย เขาบอกว่าไปแล้วก็สนุกดีดีแล้วนะ ยินดีต้อนรับกลับจากโรงเรียนนะคะ แหมเพิ่งจะบอกว่าน้องหายไปช่วงปิดคลิปนี้ มาทันจริงๆนะเราเนี่ย เก่งจริงๆเลย